สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะที่มาเอ่อต้มไก่สูตรโบราณเนาะค่ะ เป็นไก่บ้านของเขาเอง สับไก่เป็นชิ้นใหญ่ๆจ้า แบบนี้เลย แล้วก็จะมีข่าตะไคร้ใบบักกูดเนาะจ้ะต้นหอมผักชี ตามด้วยใบอีตู้หรือว่าใบแมงลักนั่นเองเนาะจ้ะ ก็มีพริก สดตำหยาบๆ แล้วก็ใบมะขามอ่อน เบิ่งวิธีต้มเนาะค่ะเขาต้องต้มเตาถ่านเท่านั้นเนาะค่ะ ถึงจิแซ่บแล้วก็ต้มน้ำไว้จังซี่เนาะค่ะ เดือดแล้ว ที่นี่ก็จิมาใส่ข่าตะไคร้เลยเนาะค่ะ ใส่เข้าลงไปเลยข่าตะไคร้ให้มันหอมๆเนาะค่ะ นี่ ค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่พริกที่เขาตำไปเนาะค่ะเนาะนี่ ใส่ลงไปเบิดเลยค่ะ เพราะว่าเขาตำตำบ่ต้องแหลกเนาะค่ะนี่จะเป็นตำจังซี่เนาะค่ะตำทุบๆเอา อันนี้เป็นลูกโดดไว้กินค่ะ คนมักก็ใส่ไปนะคะ ใส่ใบมะขามอ่อนไปนะคะเนาะ ประมาณจาก ประมาณซ้ำนี้เนาะค่ะ เราก็ใส่ไก่เข้าไปเลยค่ะ ไก่ของเขาเป็นตอนจังซี่เนาะค่ะ ค่ะบัดที่นี้ก็รอให้เดือดเนาะค่ะเฮาจิต้มจากสามสิบนาทีพุ่นละค่ะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ ต้มให้เปื่อยเนาะค่ะ แล้วเดี๋ยวเฮามาปรุงทีหลังเฮาก็จิมาตำน้ำจิ้ม เพราะว่าต้มไก่สูตรโบราณของเฮาต้องมีน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาจิตำน้ำจิ้มถ่าเนาะค่ะ ค่ะ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดรสเด้อจ้า หอมบักพริกแล้ว ตำจังซี่ล่ะบ่ต้องตำแหลกค่ะ เดี๋ยว ใส่เข้าไปเลยค่ะ
มาอยู่ไหม มาอยู่แล้ว
บักนาวเนาะค่ะ ใส่เข้าไปเลย จมๆ อูมามิ น้ำปลา ได้แล้วค่ะ แค่นี้แหละค่ะ นี่น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรา นี่จังซี่เลยเนาะค่ะ น้ำจิ้มสูตรเด็ด เออ เอาส้มปิดลิดชิมเบิ่งค่ะ สามสิบนาทีแล้วเนาะค่ะ นี่ไก่เฮาแบบนี้แล้ว เปื่อยแล้วเนาะค่ะ เฮาก็ใส่ผงชูรสไปค่ะ นิดนึงเนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ เดี๋ยว ใส่ใบอีตู้ไปนะคะ แล้วเราก็ตักได้เลยค่ะ จังซี่ค่ะ ก็โรยด้วยผักชีต้นหอมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูของเขาเนาะค่ะ ต้มไก่สูตรโบราณเนาะค่ะ เสร็จแล้วพร้อมน้ำจิ้ม